วัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามารีวิวกองทุนแบบผสมกันอีกแล้วนะครับก็เป็นตระกูล Mixed Fund นะครับหรือ Asset Allocation นะครับมีการกระจายตัวหลายสินทรัพย์อยู่ภายใต้นะครับโดยที่สินทรัพย์ที่กระจายตัวอยู่ในภายใต้กองทุนที่วันนี้จะมารีวิวนะครับก็เป็นทั้งตราสารหนี้นะครับมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับแล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานนะครับก็ประมาณนี้เริ่มมาแบบเป็นเทรนด์เนาะเข้ามาแล้วเรื่องของ Mixed Fund นะครับเพราะไม่ต้องไปจัดพอร์ตการลงทุนเองนะครับวันนี้เป็นของค่าย Bualuang นะครับมีชื่อว่า Bualuang อินคัมนะครับหรือชื่อย่อก็คือ B-INCOME ตรงนี้นะครับก็ลองดูครับว่าตัวนี้จะสามารถช่วยตอบโจทย์อะไรเพื่อนๆได้บ้างนะครับผลตอบแทนมันอาจจะดูไม่หวือหวาแต่มันได้เรื่องของความนิ่งนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับระหว่างหนังสือชี้ชวนกับกราฟเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปติดตามกันครับตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับก็อัปเดตล่าสุดนะครับเป็นวันที่ 30 มิถุนายนปี 63 นะครับกับกองทุนเปิดนะครับ Bualuang อินคัมนะครับหรือ B-INCOME นั่นเองนะครับเป็นกองทุนรวมผสมนะครับแล้วก็มีการลงทุนเนี่ยกองทุนรวมภายใต้บลจ.เดียวกันหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Cross Investing Fund นะครับก็อาจจะมีกองทุนหลากหลายนะครับที่อยู่ภายใต้นะครับซึ่งสามารถรับความเสี่ยงได้ทั้งในและต่างประเทศนะครับก็คือมีการลงทุนทั้งไทยทั้งต่างประเทศนั่นเองนะครับกองทุนนี้จะลงทุนอะไรบ้างนะครับเขาบอกนโยบายของเขานะครับก็มีการกระจายการลงทุนนะครับทั้งในและต่างประเทศเนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของตราสารหนี้นะครับตราสารทุนนะครับหน่วยลงทุนเช่น Pub REIT นะครับเรื่องของ Infra โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ETF แล้วก็มีหน่วยลงทุนภายใต้การบริหารจัดการเนี่ยไม่เกิน 60% นะครับมีเงินฝากมีตราสารหนี้เทียบเท่าเงินฝากนะครับอาจจะลงพวก derivative structure note นะครับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าบ้างนะครับเพื่อเอาไว้บริหารจัดการกองทุนนะครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของกลยุทธ์นะครับก็เป็นการบริหารกองทุนเขาบอกว่ากองทุนมีกลยุทธ์การลงทุนนะครับมุ่งหวังสร้างรายรับจากการลงทุนที่หลากหลายไม่ขึ้นกับดัชนีชี้วัดนะครับภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า multi asset strategy นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่เนาะคือเราเห็นกองทุนรวมผสมหลากหลายเลยนะครับที่ว่าไม่ค่อยมี benchmark นะครับแต่จริงๆเขาก็ต้องมีแหละนะครับ benchmark ของเขาเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีเลยเขาจะชี้วัดยังไงว่าเขาเก่งหรือไม่เก่งกว่านะครับจริงๆตรงนี้ก็เป็น asset allocation นั่นแหละแล้วก็เป็นในเรื่องของ active management นั่นแหละนะครับที่ว่าจะจัดการกองทุนอย่างไรให้มันดูแล้วมีแบบผลตอบแทนที่ดีนะครับลงมาข้างล่างครับเหมาะกับใครบ้างนะครับก็รับความเสี่ยงในระดับปานกลางแล้วก็สูงได้นะครับทั้งในและต่างประเทศโดยคาดหวังผลตอบแทนของกองทุนเนี่ย ในหลักทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับไม่เหมาะกับคนที่ต้องการรักษาเงินต้นนะครับแล้วก็ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการลงทุนเนาะมันไม่ใช่การฝากเงินนะครับก็ไม่สามารถการันตีผลตอบแทนได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับเขาบอกว่ากองทุนนี้นะครับลงทุนในหน่วยลงทุนภายใต้กองทุนเดียวกันนะครับภายใต้บลจ.เดียวกันนะครับซึ่งมันอาจจะมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับมันมีหน่วยงานที่ช่วยกำกับดูแลอยู่นะครับเรื่องของกองทุนนี้นะครับอาจจะใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝงนะครับ derivative หรือ structure note นะครับเพื่อเอาไปลงทุนให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ พวกนี้มันใช้เงินจำนวนน้อยเพื่อหวังกำไรค่อนข้างเยอะนะครับ มีโอกาสขาดทุนและกำไรได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั้นก็จะมีความเสี่ยงตรงนี้หน่อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไปป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ เขาบอกว่าไอ้พวกนี้นะครับจะลงทุนเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์การลงทุนรู้วัตถุประสงค์แล้วก็ฐานะการเงินของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ผู้จัดการกองทุนในการจัดการนะครับเรื่องของกองทุนรวมนี้นะครับอาจจะมีการลงพวกตราสารหนี้หุ้นกู้นะครับซึ่งการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยจะมีแบบที่เป็น non investment grade หรือว่าต่ำกว่าอันดับที่เชื่อถือได้นะครับหรือไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือพวก unlist นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดในเรื่องของความเสี่ยงที่ว่าเขาจะ default นะครับหรือผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันเพิ่มความเสี่ยงให้กับเรานะครับเรื่องของความเสี่ยงจากการลงทุนต่อหรือ reinvest risk นะครับก็บอกเนื่องจากผู้ออกหุ้นกู้ครับอาจจะใช้สิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนดนะนี่นะครับคือเขาเนี่ยขอไถ่ถอนก่อนก็คือจ่ายเงินปิดเลยนะครับในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลงจนทำให้ผู้ออกหุ้นกู้สามารถระดมทุนใหม่ในตลาดที่ต่ำลงได้ คือหลักการมันก็คือว่าตอนนี้นโยบายดอกเบี้ยนโยบายเราเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวลดลงใช่ไหมถ้าเกิดเขาเคยกู้เราในระดับสมมตินะครับ 3% วันนี้เขากู้ได้ 2% น่ะเขาอาจจะยอมเอาเงินเนี่ยหรือว่าไปกู้ใหม่ 2% นะครับแล้วก็เอามาปิดเรา 3% นั่นคือการ reinvest นะครับคือไปกู้ใหม่เอาเงินจากกู้ใหม่มากู้เราเอามาปล่อยเรา เรียกว่ามาคืนเราแล้วกันนะครับกู้เอาใหม่เขียนให้ฟังเขียนให้ดูแล้วกันนะครับจะได้ไม่งงเนาะสมมติเขากู้เรา 3% นะครับแต่เขาไปกู้ใหม่ได้ 2% ซึ่งมันถูกกว่าไงเขาก็จะเอาเงินกู้เรามาปิดอันนี้นะครับเพื่อปิดหนี้พอปิดหนี้เสร็จเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนแต่ว่าเราจะถูกแบบว่าเรียกว่าปิดหนี้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงจากการ reinvest ว่าไอ้สินทรัพย์ตรงนี้เราอาจจะหายไปนะครับมันถ้าเกิดเราไม่ไปลงทุนอันใหม่ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็มันจะมีการปิดหนี้วนกันไปนะครับก็อาจจะทำให้กองทุนเนี่ยได้รับเงินค่าชำระเนี่ยก่อนกำหนดแล้วก็ต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนเนี่ยลดลงตามภาวะตลาดด้วยเพราะเราก็จะต้องไปลงทุนในตัว 2% เนี้ยเหมือนกับคนอื่นเขานะครับก็แปลว่าแทนที่จะกิน 3% ยาวๆก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับตัวผลตอบแทนก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับในสถานะที่ไม่ปกตินะครับอาจจะมีสถานการณ์ไม่ปกติเนาะก็ผู้ถือหน่วยลงทุนเนี่ยอาจจะไม่สามารถคืนหน่วยได้นะครับคือขายคืนไม่ได้หรือว่าอาจจะได้รับค่าชำระค่าขายคืนเนี่ยช้ากว่าปกติก็อาจเช่นว่าสมมุติว่าเราไปลงทุนต่างประเทศแล้วต่างประเทศเอาเงินเข้ากับประเทศไทยไม่ได้มีสงครามมีการเมืองมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับก็อาจจะทำให้ขายคืนไม่ได้หรือขายคืนเราได้เงินช้าลงนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานไม่เกี่ยวกับบลจ.นะครับอยู่ที่สินทรัพย์ ล้วนๆนะครับก็บางคนงงว่ามันต้องมาดูว่ากองทุนนี้ดีเพราะว่าอยู่ที่ BBL นะครับ BBL มีสถานะทางการเงินที่ดีมันน่าจะผลตอบแทนดีไม่เกี่ยวเลยนะครับเรื่องของแนวโน้มนะครับถ้ามีการจะขายคืน2ใน3นะครับก็ตรงนี้ อาจจะมีการพิจารณานะครับยกเลิกกองทุนนะครับเราเจอกันไปแล้วในช่วงโควิด -19 เนาะเรื่องของการกระจุกตัวนะครับเขาบอกว่าถ้ามีการกระจุกตัวในผู้ถือนะครับ1ใน3ไอ้แบบนี้นะครับมันอาจจะเรียกว่ามีการแบบผลประโยชน์ที่มันแบบผิดประเภทอะเนาะถือกันเยอะเกินไปนะครับถือมากเกินไปมันอาจจะแบบทำให้กองทุนมีความแบบเสี่ยงมากเกินไปเขาอาจจะพิจารณายกเลิกหรือห้ามไถ่ถอนกองทุนหรือว่าต้องยกเลิกกองทุนรวมไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนาะทีนี้ในเรื่องของแผนผังความเสี่ยงนะครับมันจะอยู่ในระดับที่5ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยพวกตราสารหุ้นกู้หรือว่าบอนด์เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหุ้นเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็ทางเลือกนะครับเป็นพวก other หรือว่าทางเลือกเนี่ยจะอยู่แถวๆ8นะครับตัวนี้คือ mix fund ก็คือกองทุนรวมผสมเนาะ mix fund เนาะ mix fund อย่างนี้นะครับก็จะอยู่ตรงกลางก็ระดับ5นะครับทีนี้ลงมาเรื่องปัจจัยความเสี่ยงนะครับเรื่องของ ตราสารหนี้หรือหุ้นกู้อันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็น government กับ Triple A อันนี้ถือว่าความเสี่ยงต่ำมากนะครับเรื่องของความผันผวนของหน่วยลงทุนนะครับผลการดำเนินงานเนาะก็อยู่ที่น้อยกว่า5นะครับก็ถือว่าจริงๆก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโควิด -19 เนี่ยถ้าผมคุ้นๆนะมันน่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะหลังจากโควิดเนาะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเนาะในเรื่องของตราสารหนี้เยอะๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างแล้วกันว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะปรับมาอยู่ช่วงของ 5-10 หรือ 10-15 แล้วแหละไม่น่าต่ำกว่า 5 นะครับเรื่องของการกระจุกตัวนะครับกองทุนนี้อยู่ที่ต่ำหมดเลยนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ฟังแต่ว่าถือว่ามีการกระจุกตัวค่อนข้างต่ำนะแปลว่าการกระจายตัวค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของการกระจุกตัวผู้ออกตราสารก็ไม่กระจุกนะครับอุตสาหกรรมไม่กระจุกรายรวมประเทศไม่กระจุกนะครับแปลว่ากระจายตัวดีมากนะครับเรื่องของความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนเนาะเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการกองทุนจะเป็นคนคิดครับว่าจะป้องกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะจัดการในเรื่องของว่าป้องกันช่วงเวลาไหนนะครับเป็นดุลพินิจของเขาเลยนะครับเรื่องของสัดส่วนประเภทสินทรัพย์นะครับ มีด้วยกันหลายอย่างเนาะแต่ว่าสัดส่วนใหญ่ที่สุดคือพันธบัตรนะครับอันนี้เป็น government bond เนาะ ขอย่อเป็น government B นะ B ก็คือ bond นะครับแล้วก็หน่วยลงทุนของกองทุนรวมอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าลงอะไรบ้างหุ้นกู้นะครับตรงนี้คือ corporate bond นะครับ corporate bond เนาะแล้วก็มีเงินฝากธนาคารมีหุ้นสามัญนะครับอันนี้น่าจะเป็นไทยเนาะ ก็คือเซ็ตเนาะว่าน่าจะมีหุ้นหลายตัวนะครับแล้วก็มีหุ้นสามัญต่างประเทศนิดเดียว 1% นะครับแล้วก็มีอื่นๆตั๋วนะครับตั๋วแลกเงินก็พวกสินทรัพย์ที่น้อยกว่า1ปีเนาะก็จะเป็นตั๋วนะครับประมาณนี้การกระจายตัวค่อนข้างใช้ได้นะครับสวยงามเหมือนกันนะครับสินทรัพย์5อันดับแรกลงทุนอะไรบ้างนะครับพันธบัตร ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ 34.12% ตัวนี้เซฟมากๆนะครับแล้วก็มีหน่วยลงทุนกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกองทัพเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของ Bualuang เองนะครับก็ 4.43% ลงอะไรบ้าง จัสมินนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานเนาะโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้า Super Energy นะครับแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ให้เช่า Bualuang ออฟฟิศ มีสิทธิ์ให้เช่า Bualuang KE Retail นะครับก็ กระจายดีแหละนะครับในกองทุนรวมของเขานะครับทีนี้ถัดไปหน่วยของกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เป็น AXA World Fund นะครับ 3.63 ก็จะเป็นในเรื่องของตราสารหนี้ก็จะมีหุ้นกู้นะครับ อันแรกคือ Asia Short Duration Bond นี่คือฝั่งของเอเชีย มี Emerging Short Duration Bond นะครับ Emerging Market ก็คือตลาดเกิดใหม่เนาะหรือประเทศที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกกลุ่มของกำลังพัฒนานะครับก็ 3.63% นะครับก็เป็นเกี่ยวกับตราสารหนี้นะครับในฝั่งของเอเชียแหละหลักๆคือเอเชียเลยนะครับแล้วก็ข้อ4นะครับหน่วยลงทุนกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกองทัพเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของไทยพาณิชย์เมื่อกี้ข้างบนมี Bualuang ไปแล้วนะครับอันนี้คือของ Bualuang ข้างบนแล้วก็มีของไทยพาณิชย์ซึ่งลงใน Digital Infrastructure Fund หรือว่า DIF เนาะ น่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆเวลาผมรีวิวเนาะแล้วก็มีของ CPN REIT Growth นะครับซึ่งตรงนี้คือเซ็นทรัลพัฒนานะครับหรือว่าสิทธิ์ให้เช่าในพื้นที่การขายของเซ็นทรัลเนาะห้างเซ็นทรัลนั่นแหละนะครับแล้วก็ข้อ5นะครับหน่วย Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิ์ให้เช่าเพื่ออุตสาหกรรมเฟรเซอร์นะครับ Property นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกเกี่ยวกับอสังหานั่นแหละนะครับที่ก่อสร้างขึ้นมาเนาะแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เน้นก็คือมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือมีบอนด์นะครับซึ่งมี Government Bond มี Corp นะครับซึ่ง Corp เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเน้นเอเชียนะครับเป็นหลักแล้วก็บวกกับอีกอันหนึ่งก็คือเรียกว่า property fund นะครับบวกกับ infra นะครับ infra เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งไทย ต่างประเทศไม่แน่ใจนะแต่เน้นไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย corporate bond มีไทยมีเอเชียนะครับส่วนproperty กับ infra เนี่ยจะเน้นไทยเป็นหลักนะครับก็จริงๆยังมีสัดส่วนอื่นๆอีกมากมายนะตรงนี้เป็นแค่1ใน5เป็นแค่สูงสุด top 5 เท่านั้นเองนะครับที่เขาลงทุนอยู่นะครับลงมาข้างล่างในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ เก็บจริงนะครับอยู่ที่ 0.96 นะครับเพดานอยู่ที่ 2.6 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แพงเกินไปเนาะทีนี้ตัวนี้จะมี special นิดหนึ่งนะครับว่า front end fee หรือเวลาเราไปซื้อเราจะโดนค่าธรรมเนียมเนี่ยตอนนี้ยกเว้นอยู่นะครับยกเว้น1สิงหาจนถึง30ธันวาคมปี63เพราะฉะนั้นใครจะซื้อตอนนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเก็บจริงเนี่ยมันประมาณไม่เกิน 1% นะครับก็ถือว่าแพงพอสมควรเนาะเรื่องของ back end fee ไม่มีนะครับสบายมากนะครับใคร DCA ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตนะครับจริงๆ benchmark เขาก็มีนี่นะครับตอนแรกบอกไม่มีเนาะก็มีตัวแรกนะครับไทย BMA Government Bond ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับในพอร์ตให้เงินทำงานกับโรโบจะพาฉันรวยที่ผมใช้เนาะก็อายุ1ปี3ปีนะครับสัดส่วน 15% นะครับอันที่2อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ1ปีนะครับวงเงินน้อยกว่า5ล้านนะครับเฉลี่ยของ3ธนาคารก็คือกรุงเทพกสิกรไทยพาณิชย์ คิดหลังหักภาษีนะครับสัดส่วนอยู่ที่ 15% นะครับอันที่3นะครับดอกเบี้ยเงินกู้ในตลาดลอนดอนระยะเวลา3เดือนนะครับก็ตรงนี้บวกด้วยอัตราส่วนต่างผลตอบแทน 0.5 ต่อปีนะครับหลังหักภาษีปรับด้วยอัตรานู่นนี่นั่นสกุลเงินบาทนะครับสัดส่วน 20เราก็มี SETTRI นะครับตลาดหลักทรัพย์ไทยแบบ total return ก็คือคิดรวมทั้งหมดมีปันผลด้วยนะครับสัดส่วน 20% นะครับ MSCI ACWI Real Estate นะครับตรงนี้ก็ 20% นะครับ MSCI AC Asian ตรงนี้น่าจะเป็น บอนด์เนาะน่าจะเป็นตราสารหนี้นะครับก็ 10% นะครับก็สัดส่วนเยอะนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้ามาดูย้อนหลังตามปฏิทินเนี่ยเป็นยังไงบ้างสีเขียวคือ B-INCOME นะครับสีชมพูคือ Benchmark ปี 60 ชนะนะครับปี 61 ชนะนะครับปี 62 ชนะทุกปีนะครับค่าเฉลี่ยออกมาก็น่าจะสักประมาณ รวมๆกันมันประมาณสัก 8 7-8% ใช่ไหมเฉลี่ย 3 ปีออกมาก็ ถ้ารวมปี 63 นี่มันเจอโควิดเข้าไปด้วยก็น่าจะสักประมาณปีละ1 ให้สัก 2% ก็น่าจะได้มั้งนะครับต่อปีเนาะเดี๋ยวเราไปดูแบบปักหมุดแล้วกันนะครับ maximum drawdown นะครับก็อยู่ที่10 -11.56% นะครับก็ถือว่าน้อยนะครับน้อยกว่าตลาดไทยอยู่ประมาณสัก3 เท่า ส่วน standard deviation หรือว่าผันผวนนะครับโอ้ยังรักษาได้อยู่ที่ 3.89% นะครับถือว่าใช้ได้เนาะเพราะฉะนั้นไอ้หน้าที่เป็นความเสี่ยงนั้นเขายังอยู่ในต่ำกว่า 5 นะครับน้อยกว่าหุ้นไทยเนี่ย6 เท่านะครับถือว่าใช้ได้ความเสี่ยงต่ำมากเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูผลตอบแทนครับว่าปักหมุดออกมาแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือผลตอบแทนแบบปักหมุดเนาะตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับเขาจัดตั้งไปเมื่อ 18 พฤษภาคมนะครับก็ประมาณปีนิดๆแล้วนะครับ โทษทีประมาณ3ปีนิดๆแล้วนะครับก็ ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 1.95% ต่อปีนะครับถือว่าดีไหมอ่ะ ถ้าถามผมว่ามันก็ดีกว่าเงินฝากประจำด้วยเนาะแล้วก็ดีกว่าพวกอะไรอ่ะกรุงศรีเครปนะครับแล้วก็ดีกว่ากสิกรดีกว่า SCB ที่เป็นดอกเบี้ย 1.5 ที่เป็นดิจิตอลนะครับก็ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากทั้งประจำและ SCB กรุงศรีกสิกรที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับก็พวกนั้นน่ะให้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 1.8% อันนี้ได้ 1.95% แต่ว่านี่มันเป็นแบบเฉลี่ยในอดีตเนาะในอนาคตมันอาจจะไม่เท่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าต้นปีก็ยังติดลบอยู่เลยนะครับ year to date ยังติดลบอยู่เลยนะครับก็สัดส่วนดูแล้วก็น่าจะใช้ได้เนาะน่าก็ความเสี่ยงความผันผวนก็เหมาะสมกับผลตอบแทนดีนะครับเรื่องของข้อมูลอื่นๆนะครับนโยบายการจ่ายปันผลไม่จ่ายนะครับแล้วก็ วันทำการซื้อขายนะครับก็ทุกวันทำการ 8:30 นถึง บ่าย 3:30 นทั้งวันซื้อวันขายเนาะแล้วก็ในการซื้อขั้นต่ำนะครับ500 บาทนะครับครั้งถัดไปก็500เนาะเรื่องของการขายคืนมี2แบบคือขายคืนเองกับขายคืนแบบอัตโนมัตินะครับก็คนละเป็นคนละคลาสนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแบบ ขายคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติก็จะขายคืนเนี่ยอัตโนมัติไม่เกินปีละ4ครั้งนะครับก็จะแจ้งให้ทราบผ่านหน้าเว็บนะครับเรื่องของระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนเป็น T+5 คำนวณ NAV T+2 นะครับเวลาคนถามว่าในหน้าเว็บทำไมมันไม่อัปเดต real time นะครับก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละนะครับเช่นเราอยากรู้ราคาของวันจันทร์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นะครับ เราอยากรู้ราคาของวันจันทร์นะครับวันจันทร์มันคือ T เนาะเขาจะรู้อีกทีก็คือ T บวก2ก็คือวันพุธตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าเว็บมันจะอัปเดตข้อมูลของวันจันทร์ในวันพุธนะครับแล้วเขาบอกว่าขายคืนเป็น T บวก5นะครับอันนี้เป็น T อันนี้บวก1 2 3 4เพราะฉะนั้นจันทร์ถัดไปถึงจะได้ตังค์นะครับก็ขายจันทร์ได้จันทร์นะครับอันนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วยเนาะมันไม่ใช่ว่าขายปุ๊บได้ปั๊บนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกราฟกันบ้างนะครับเพราะหนังสือชี้ชวนก็ประมาณนี้แหละนะครับรายละเอียดที่ผมอ่านให้ฟังเนาะโอเคไปดูกราฟกันครับอันนี้คือกราฟของ B-INCOME นะครับก็สิ่งที่เราจะเห็นเลยว่าจริงๆมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดเนาะแล้วพอมาเจอโควิด -19 นี้ร่วงแบบน่าใจหายนะครับก็ขึ้นมาจาก10 บาทใช่ป่ะ IPO นะครับขึ้นมาได้จนถึงประมาณสัก11บาท15นะครับแล้วก็ในช่วงของโควิด -19 เนี่ยลงไปจาก10บาท80กว่านะครับจนไปถึง9.80 ลงไป1บาทเลยนะครับก็ลบ 11% แถวๆนี้แหละคิดว่าใช่นะครับลงไปหนักหน่วงมากนะครับเราก็ดีดกลับมาแต่ว่ากลับมาแล้วก็ขึ้นไปได้เยอะแต่ก็ลงมาอีกแล้วนะครับก็ยังภาพรวมยังดูน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ มันทำให้ RSI จาก 70 เนี่ยร่วงลงมาจนถึงประมาณสัก 40 เลยทีเดียวนะครับในช่วงโควิด -19 ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันดูแบบว่า แอบเป็นห่วงนะครับว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยดีไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราวาดกันมาอย่างเงี้ยนี่ก็คือ trend line ที่เราเห็นเนาะถ้า trend line ช่วงถัดไปก็ประมาณนี้นะครับก็ มองภาพไหนมันก็ หลุดเทรนนะครับหรือว่ามองภาพปัจจุบันเองก็ตามนะภาพปัจจุบันก็ตรงนี้ใช่ไหมขึ้นไปก็หลุดเทรนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูยังไงก็ยังน่าเป็นห่วงในทุกๆ time frame นะครับว่าเอาอยู่หรือเปล่าจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าแม้กระจายสินทรัพย์หลากหลายนะครับแต่ว่าคือตราสารหนี้เนี่ยในช่วงโควิด -19 มันน่าเป็นห่วงตรงไหนตรงที่ว่าคนเขากลัวบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยไม่สามารถมีเงินมาชำระหนี้ได้นะครับพอถ้าเกิดเขาคาดหวังว่าต้องได้เงินคืนเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันถูกผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันจะเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับคนก็เลยเทขายกันเยอะ ทำให้กองทุนในไทยเนี่ยจริงๆมีปิดตัวไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ในแบบภาพรวมของดูแล้วเนี่ยคนมันน่าจะ panic sell นะครับเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะต้องร่วงขนาดนี้ยาวขนาดนี้นะครับแต่พอมันร่วงขนาดนี้แปลว่าคนตกใจแล้วก็กลัวนะครับมีความหวาดกลัวว่าเฮ้ยต้องเอาเงินไปใช้หรือเปล่าหรือส่วนหนึ่งก็คือว่าขายเพื่อเอากองทุนนี้เอาเงินจากกองทุนนี้ไปซื้อหุ้นนะครับก็เป็นไปได้บางคนก็หนีตายนะครับมันมีหลายเหตุผลเนาะแต่ว่าภาพเนี่ยเสร็จแล้วกลับมามันก็ดีดขึ้นไปได้ดีแหละแต่ว่าณปัจจุบันก็ดูชะลอตัวดูซึมๆอีกแล้วนะครับ RSI จาก 70 ลงมา 30 ในช่วง bottom นะครับหลังจากนั้นก็มีการกลับตัวขึ้นไปได้นะครับก็ ดูภาพรวมแล้วกลับตัวขึ้นไปได้แต่ว่าตอนนี้มันซึมลงนะครับก็ยังน่าเป็นห่วงผมมองว่ายังน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับว่า30 ขึ้น 70 แต่ 70 ก็จะลง 30 อีกแล้วเพราะตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงแบบชัดเจนเนาะก็ยังไม่แน่ใจครับว่า มันจะขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับแต่ภาพรวมแบบนี้ถ้าถามผมเนาะก็อาจจะอดใจรอก่อนละกันนะครับเข้าตอนนี้อาจจะลงได้อีกเนาะแต่ถ้าเกิดมันมีสามารถเบรกตรงนี้ได้เราก็อาจจะวาด trend line ไว้นิดหนึ่งนะครับว่าโอเคถ้าวาดเส้นนี้ไว้นะครับจริงๆเราวาดตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอย่างเงี้ยภาพรวมมันยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับส่วนตัวผมก็จะวาดตั้งแต่ปลายเลยอ่ะมันยังดูไม่ขึ้นเท่าไหร่เนาะใช้ EMA ข้างหลังอ่ะดูด้วยก็ได้นะครับ15ถ้าเป็นของเว็บสยามชาร์ตเขาจะสร้างแบบ default มาเป็น15 45 100นะครับก็ใช้ได้ก็ดูว่าแดงตัดเขียวเมื่อไหร่ใช่ไหมแดงตัดเขียวตรงนี้ก็คือเส้นของ15วันกับ45วันมันตัดกันนะครับก็คือราคาปรับตัวสูงขึ้น ก็น่าจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยอาจจะพิจารณาเข้าซื้อก็ได้นะครับจะได้ ตามเทรนได้ทันเข้าต้นเทรนเนาะแต่ว่าภาพรวมดูแล้วตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะครับก็ระมัดระวังในการซื้อขายแล้วกันนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุน B-INCOME นะครับก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะสามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้ไหมว่าผลตอบแทนมันก็จะอยู่ประมาณที่สัก 2% ต่อปีนะครับ 2% ต่อปีเนี่ยมันก็ถือว่ามากกว่าเงินฝากทั่วไปเนาะเงินฝากทั่วไปตอนนี้เท่าไหร่ 0.25 หรือ 0.5% เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเป็นเงินฝากประจำเนี่ยก็จะอยู่สัก 1% นะครับหรือ 1.5% อย่างเก่งเนาะตัวนี้ก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่เฉลี่ยแล้วนะครับประมาณสัก 2% แต่มันต้องลงทุนนานสักหน่อยสัก 2-3 ปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูครับว่าเผื่อใครจะเก็บออมเงินในระยะยาวนะครับแล้วมองว่า สามารถลงทุนรับความเสี่ยงได้นะครับให้ผลตอบแทนประมาณ 2% ต่อปีถ้ายังโอเคเนี่ยก็ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันตรงใจตรงเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับโอเคงั้นก็คลิปนี้รีวิวของ B-INCOME ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างละกันนะครับโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ